เราเดินไปนะเดินไปมันเป็นทางแยกอีกทางหนึ่งมันจะเป็นแฉะๆหน่อยนายเขาบอกเฮ้ยห้ามเดินออกนอกเส้นทางให้เดินตามรอยเท้ากันเลยนะมีทหารคนหนึ่งพูดง่ายหลันอ่ะไม่เชื่อฟังอ่ะเขาเดินเดินลุยน้ำไปน้ำกันนิดเดียวนะมันมาแฉะนิดหน่อยเขาเดินลุยน้ำไปแต่ทางนี้แยกออกขวาเลยแยกออกขวานิดเดียวเองเหยียบกับระเบิด ครับปุ้มเลยขาขาแกขาดนะขาดน้ำมันไหลน้ำไหลเอื่อยมามันเลือดแดงเถือกมาเลยเลือดไหลตามคลองน้ำมาเลย
วันนี้พบกับวีรกรรมของอาสาสมัครทหารพรานค่ายปักธงชัยในยุทธการใต้ร่มเย็น
ครับกราบสวัสดีครับ ผม อดีตทหารพรานบัณฑิตคำสีเมือง สังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสองศูนย์อินซีเล็กกองกำลังทหารพรานกองทัพบกค่ายปักธงชัยนะครับ วันนี้ก็จะได้มาพูดเรื่องของยุทธการใต้ร่มเย็นเก้ากับสิบเอ็ดนะทั้งสองยุทธการรวบกันไปเลยนะครับเพราะว่าบางอย่างก็ไม่ได้มาพูดนะฮะบางอย่างก็อาจจะตกหล่นไปที่ผมเก็บเก็บรายละเอียดทีหนึ่งฮะเก็บรายละเอียดของระหว่างยุทธการใต้เย็นกับเก้ากับสิบเอ็ดนะฮะส่วนสิบห้าผมไม่ได้ไปนะครับช่วงที่ผมไปอยู่ไปปฏิบัติหน้าที่ที่ภาคใต้นะฮะตอนนั้นท่านพลโทหารท่านเป็นแม่ทัพภาคอยู่นะฮะก็ก็ไปด้วยกันหลายกองร้อยนะฮะช่วงที่เราปฏิบัติงานอยู่ที่ภาคใต้นะฮะเราเดินทะลุเป็นจังหวัดเลยครับอะไรตั้งแต่สุราษฎร์ธานีทะลุออกยันนครศรีธรรมราชนะในช่วงที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นั้นเราก็จะมีเขาเรียกว่าผอคอกลับใจนะก็จะเป็นสเกลนายเรานะผอคอท่านนี้เขาก็จะให้ให้ใส่ชุดดำนะแต่งชุดดำเหมือนกันเราหมดเลยมีเป้มีสนามมีอะไรหมดแต่เราจะไม่ให้เขาถือปืนเราจะไม่ให้เขาพกอาวุธปืนเด็ดขาดนะแล้วเขาเขาจะเป็นสเกลหน้าพาเราเขาตีฐานนะเพราะว่าผอคอพวกนี้เขาจะรู้รู้พิกัดรู้ตำแหน่งว่าฐานตั้งอยู่ที่ไหนที่ไหนเงี้ยฐานผอคอเก่าตั้งอยู่ที่ไหนเขาจะพาเราเข้าตีเราก็จะ save เขาไว้ save เขาไว้ต่างหากนะฮะเวลาเข้าตีแต่ละครั้งเนี่ยที่จริงแล้วผมก็ไม่ไม่อยากจะทำร้ายคนไทยด้วยกันนะครับเพราะว่าผอคอก็คือคนไทยด้วยกันมีครั้งหนึ่งครับผมมีความผูกพันกับผอคอพอสมควรนะครับผมจะย้อนย้อนไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมมีความผูกพันกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ยังไงนะสมัยหนึ่งนะครับสมัยที่ผมบวชเป็นเณรอยู่นะผมกลับมาเยี่ยมโยมพ่อโยมแม่ที่จังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งแล้วก็การจะออกจากวัดไปต้องขออนุญาตเจ้าอาวาสนะครับก็เหมือนเราเป็นทหารจะออกค่ายก็ต้องขออนุญาตผู้บังคับบัญชาอันนี้ถ้าบวชเป็นพระเป็นเณรก็เหมือนกันจะไปไหนมาไหนก็ต้องขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสวันนั้นผมก็ขออนุญาตท่านเจ้าอาวาสมามาเยี่ยมโยมพ่อโยมแม่เพราะคิดถึงท่านเหลือเกินเราเป็นเณรตัวเล็กบวชยังไม่ถึงพรรษาเลยไปคิดถึงพ่อถึงแม่จนน้ำตาไหลพอถึงเวลากลับผมก็กลับไปที่วัดที่ผมอยู่นะฮะเขาเรียกว่าวัดสมัยสำราญหรือวัดบ้านหนองหมูนะผมก็มาขึ้นรถที่หนองคายจังหวัดหนองคายอ่ะขึ้นรถจากอุดรลงมาหนองคายจากหนองคายมาอำเภอบึงกาฬแต่ก่อนมันเป็นอำเภอบึงกาฬนะเดี๋ยวนี้เป็นจังหวัดบึงกาฬแล้วพอดีรถสมัยเก่ามันค่อนข้างจะโบราณนะมันเป็นรถหน้ายาวนะครับเขาเรียกรถหวานเย็นนะถึงกระช่างไม่ถึงกระช่างนะมันจะไปของมันเรื่อยๆทีนี้มันไปเสียกลางทางส่วนมากจะเป็นรถหัวยาวรถหัวตัดแทบไม่มีเลยสมัยนั้นนะรถหัวตัดเนี่ยถ้าเป็นรถหัวตัดรถบัสหัวตัดก็ถือว่าโอ้ล้ำสมัยแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นรถหัวยาวแล้วก็ใช้เหล็กใช้เหล็กมาหมุนข้างหน้ามันหมุนหมุนหมุนอย่างเงี้ยติดเครื่องสตาร์ทเครื่องนะฮะรถรถรุ่นเก่าสมัยก่อนมันจะช้ามากเลยพอดีมันไปเสียกลางทางทีนี้กว่าที่รถตามหลังมาเขาจะปล่อย สองสาม ชั่วโมงปล่อยทีเนี่ยกว่าจะมารับเราได้มันก็เย็นก็ค่ำผมจะไปที่อำเภอบึงกาฬปรากฏว่า มันมืดแล้วผมก็เลยตัดสินใจลงลงลงระหว่างทางหมู่บ้านนั้นมันจะเดินทะลุไปหมู่บ้านหนองหมูได้นะครับเขาเรียกว่าหนองหมูป่งเปือยนะหมู่บ้านหนองหมูไม่ใช่หนองหมูนาเจริญนะฮะหนองหมูป่งเปือยพอผมลงจากรถไปได้ผมก็เดินเข้าหมู่บ้านตอนนั้นมันเย็นแล้วประมาณสักห้าโมงกว่าห้าโมงเย็นนะผมก็ไปถามมันมีร้านขายขายของชำอยู่ผมจะไปนอนที่วัดก็ถามโยมว่าโยมอาตมาจะไปนอนอาศัยที่วัดเนี่ยมีมีพระอยู่ไหมโยมคนนั้นบอกว่าโยมเป็นโยมผู้หญิงนะบอกโอ้ยเณรนอนไม่ได้หรอกตรงนี้ว่ะวัดนี้ท่านเจ้าท่านเจ้าอาวาสท่านหวงวัดตรงนั้นเอ้าผมก็งงนะไม่เคยได้ยินว่าเจ้าอาวาสหวงวัดสักทีมันไม่เคยมีหรอกเจ้าอาวาสหวงวัดแม้แต่พวกที่ไปค้าขายเล็กๆน้อยหรือว่าไปหาบยาเส้นขายอะไรเนี่ยเขาก็ไปอาศัยวัดเช้ามาก็กินข้าวก้นบาตรพระนอนอาศัยวัดสมัยก่อนจะอาศัยวัดได้แต่โยมบอกว่านอนไม่ได้โรงเรียนเจ้าอาวาสท่านหวงวัดผมเลยถามว่าทำไมเลยอุ้ยพระธุดงค์มาอยู่ยังอยู่ไม่ได้เลยว่ะมาอยู่ได้คืนเดียวก็เปิดหนีแล้วบางท่านไม่บิณฑบาตเลยหนีเลยบางท่านก็บิณฑบาตฉันเสร็จก็หนีเลยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะแกหวงวัดแกตายมาได้หลายปีแล้วใครไปอยู่ก็อยู่ไม่ได้แกบอกไม่มีพระจำพรรษามาหลายปีแล้วแกหวงวัดมีพระธุดงค์มาตายอยู่ในกฎเมื่อสามสิบปีที่แล้วนี่ไปนอนไม่ได้หรอกผมได้ยินอย่างนั้นผมก็ไม่เอาแล้วทีนั้นไม่ไม่นอนแล้ววัดนะผมก็ไปหาบ้านผู้ใหญ่บ้านไปถามจะไปขอนอนบ้านผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันนะตอนนั้นมันรู้สึกจะมืดมืดแล้วแหละประมาณเกือบทุ่มแล้วมันมืดบ้านนอกเรานะมันไม่มีไฟฟ้าอะไรมันมืดผมก็ไปถามบ้านผู้ใหญ่บ้านนะจะไปขออาศัยนอนสักคืนหนึ่งเช้ามาถึงจะถึงจะเดินเดินเข้าหมู่บ้านหนองหมูปงเปือยปรากฏว่ามีแต่ผู้หญิงโผล่หน้ามาสี่ห้าคนบอกเณรนอนไม่ได้หรอกผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่ผู้ใหญ่บ้านไปประชุมที่จังหวัดหนองคายนั่นไปประชุมไปว่าไปราชการที่จังหวัดหนองคายที่นี่มีแต่ผู้หญิงเณรนอนไม่ได้หรอกผมก็ตัดสินใจจะเดินไปไปบ้านหนองหมูพวกนี้เดินไปคนเดียวแต่ข่าวหน้านั้นมันมีก่อนมาแล้วประมาณสักสองเดือนที่แล้วเขามีเสือแม่ลูกอ่อนคาบคนไปกินนะคาบชาวไร่เราเนี่ยเอาไปกินเหลือตรงหัวไว้เส้นทางที่ผมจะเดินไปเนี่ยผมก็เดินออกมาพอถึงกลางหมู่บ้านปุ๊บมีชายกันประมาณสามสิบกว่าคนเดินเรียงแถวกันมาเลยในกลางหมู่บ้านแท้ๆเลยนะครับเดินมาปุ๊บเขาเอาไฟฉายส่องใส่ที่เท้าผมอ่ะเขาเห็นว่าเป็นผ้าเหลืองเขาก็เลยดับไฟฉายเขาบอกเณรจะไปเณรเนี่ยเขาถามผมบอกโอ้อาตมาจะไปบ้านหนองหมูโยมอ่ะเฮ้ยไปได้ไงเดือนสองเดือนที่แล้วเสือมันเพิ่งคาบชาวบ้านไปกินเนี่ยคาบชาวไร่ไปกินเนี่ยแล้วเณรจะไปได้ไงเนี่ยมันก็คาบเณรไปกินอีกหรอกบอกเขาเอาไฟฉายส่องใส่เพื่อนกันโอ้โหผมเห็นแล้วเป็นผอคอทั้งนั้นเลยสะพายปืนเต็มเลยทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายขนาดที่ถนนใหญ่นะครับขณะที่ถนนลาดยางถนนดำนะโอ้ผอคอสมัยก่อนผอคอเยอะจริงๆประมาณปีนั้นประมาณปีปีหนึ่งเก้าหรือสองศูนย์เนี่ยผมไม่แน่ใจนะประมาณประมาณนี้แหละเขาบอกเณรเอางี้ก็แล้วกันผมจะให้คนไปส่งเณรนะไปส่งที่ตีนหมู่บ้านหนองหมูก็แล้วกันเพื่อความปลอดภัยของเณรนะเณรไปคนเดียวไม่ได้หรอกระยะทางอีกสามสิบสี่สิบกิโลเนี่ยผมให้คนไปส่งก็แล้วกันแล้วเขาก็ผอคอหัวหน้าเขาจัดคนไปส่งผมผู้ชายสองคนผู้หญิงสองคนเดินไปส่งที่บ้านหนองหมูอ่ะเดินไปมันเป็นทางลุกหลังไปเรื่อยสองข้างทางจะเป็นป่าดงดิบเขาก็ไม่คุยกับผมนะผอคอทั้งสี่คนอ่ะผู้ชายสองผู้หญิงสองเขาไม่คุยกับผมเขาเดินไปเรื่อยไปส่งผมน่ะไปถึงนู่นจากถึงหมู่บ้านประมาณตีสามเขาก็บอกเณรถ้าเกิดว่ามีคนป่าออกมาจากมุดออกมาจากป่ามาจับเณรแล้วเอาเณรไปฆ่าเณรจะว่าไงเณรกลัวไหมถามผมนะผมบอกว่าโอ้ยแล้วแต่บุญแต่กรรมเราโยมเอ้ยถ้าถึงเวลาตายก็ต้องตายไม่ถึงเวลาตายก็ไม่ตายหรอกเหรอเขาบอกเอาผมส่งเณรแค่นี้นะเพราะว่าเพราะว่าตีนหมู่บ้านแล้วเลยไปอีกมันจะเป็นทุ่งนาแล้วก็เป็นหมู่บ้านหนองหมูเขาก็เดินตัดเข้าป่าไปเลยเขาเขาไม่เดินกลับทางเก่านะเขาไม่เดินย้อนกลับทางเก่าเขาเดินตัดเข้าป่าไปเลยแสดงว่าฐานฐานผอคอเขาก็อยู่บริเวณแถวนั้นนะฮะนั่นคือความสัมพันธ์ผมกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เขาเดินมาส่งผมระยะทางสามสิบสี่สิบกิโล ชายสองหญิงสองสะพายอาวุธทั้งคู่เลยนั่นคือความสัมพันธ์ที่ผมเคยมีกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เมื่อผมมารบที่ภาคใต้ผมก็ผมจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะทำร้ายคนไทยด้วยกันเพราะอย่างไรก็เราก็อยู่ร่วมแผ่นดินเดียวกันครับเป็นคนไทยด้วยกันถึงจะเป็นคนที่ภาคไหนก็แล้วแต่เราไม่อยากทำร้ายกันพูดง่ายๆงั้นแหละคนไทยด้วยกันแต่เมื่อภารกิจเรามาในลักษณะนี้เราก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่นะครับไม่จำเป็นจริงผมก็จะไม่ทำร้ายเขาวันนั้นเราก็เดินจากสุราษฎร์เดินตัดป่าไปเลยครับป่าดงพงไพรระเบิดเยอะมากเลยครับก็จะมีการซุ่มยิงเรามั่งเป็นระยะระยะมีการต่อต้านมั่งนะฮะวันหนึ่งเราเดินไปนะเดินไปมันเป็นทางแยกแยกซ้ายออกขวานิดนึงนะฮะอีกทางหนึ่งมันจะเป็นแฉะๆหน่อยนายเขาบอกเฮ้ยห้ามเดินออกนอกเส้นทางให้เดินตามรอยเท้ากันเลยนะอย่าเดินออกนอกเส้นทางเด็ดขาดระเบิดเยอะผอคอเก่าเขาเขาส่งสัญญาณว่าแถวนี้ระเบิดเยอะแต่มีมีทหารคนหนึ่งพูดง่ายหลันอ่ะไม่เชื่อฟังอ่ะมันทางแยกนิดเดียวเองนะแยกไปนิดเดียวเองห่างประมาณไม่ถึงเมตรอ่ะแต่แยกคือคือตรงนั้นมันมันไม่ไม่แฉะมันเป็นทางแบบมันไม่มีน้ำขังเขาเดินลุยน้ำไปน้ำกันนิดเดียวนะมันมาแฉะนิดหน่อยเขาเดินลุยน้ำไปแต่ทางนี้แยกออกขวาเลยแยกออกขวานิดเดียวเองเหยียบกับระเบิดปุ้มเลยขาขาแกขาดนะขาดขาดเลยเลยตุ้มมองขึ้นมาเขาเรียกตุ้มมองนะ อ่าเลยขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็วันนั้นก็ไม่ได้ตัดสนามฮอเพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นเขาเรียกลำธารแล้วจะมีป่าพงบ่ออ้อมันขึ้นฮอลงได้เลยครับฮอลงได้สบายๆเลยไม่ต้องไปตัดต้นไม้ใหญ่เพราะนั้นเป็นลำธารใสมากเลยเป็นที่พื้นกว้างแล้วก็เป็นโขดเป็นหินก้อนเล็กๆๆนะครับหลายๆสีนะฮอมารับมารับแกไปนะครับแกขาขาดผมจำไม่ได้ว่าแกเป็นอยู่กองร้อยไหนตอนนั้นเราก็เดินไปเรื่อยตัดพูดง่ายว่าเดินในป่าในเขาอะครับค่ำไหนนอนนั่นเจอฐานพอคอเข้าตีไปครับตีไปจนไปที่หนึ่งครับมันจะทะลุนครศรีธรรมราชนะเราต้องเดินลุยน้ำแหละทีนี้มันเป็นคลองน้ำคลองน้ำก็ลึกประมาณเอวผมเนี่ยนะฮะเขาบอกเลยไปประมาณสิบกิโลมันจะเป็นเขาเรียกว่าโรงงานถลุงแร่ดีบุกโรงงานถลุงแร่ดีบุกแต่แต่แต่บนสองฝั่งเราเดินไม่ได้แล้วระเบิดเยอะเหลือเกินพอเราเดินไปหน่อยปุ๊บก็โดนซุ่มยิงนะขอคอเขาเขามาถลุงแร่เขาเรียกว่าใช้อะไรนะคล้ายๆสวิงนะร่อนแร่แต่มันเลยไปอีกมันจะเป็นโรงงานใหญ่เขาเลยเขาก็ยิงเรายิงเราแต่ก็ไม่ไม่โดนใครหรอกนะไม่โดนใครหรอกเราก็ปะทะกันนิดหนึ่งไม่ไม่ถึงสี่ห้าทีเขาก็ถอนตัวไปทีนี้เราก็เดินตามคลองน้ำไปเลย ลุยน้ำคลองน้ำไปเลยคือข้างบนเดินไม่ได้แล้วระเบิดมันเยอะตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมจะใส่คอมแบทนะฮะใส่คอมแบททีนี้ โรงงานถลุงแร่เขาเน่ะเขาจะปล่อยเขาเรียกว่าปล่อยโคลนเลนปล่อยขี้โคลนอะไรมาที่เขาถลุงแร่แล้วมันจะเป็นน้ำน้ำสกปรกนะแล้วมันจะเป็นโคลนเลนลึกมากเลยลึกเกือบถึงหัวเข่าอ่ะครับเดินโอ้โหเดินในน้ำก็ลำบากอยู่แล้วเรามาเจอโคลนเลนอีกครับกว่าจะยกขาได้แต่ละก้าวเนี่ยขนาดนั้นเขายังเอาระเบิดไปดักเรากลางลำน้ำเลยเขาเอาระเบิดดักเลยนะแต่แต่ว่าพี่คำมีแกเป็นเป็นมือระเบิดของร้อยผมแกสายตาดีมากเลยมึงจะดักไงแกกู้ได้หมดมึงจะดักในน้ำแกก็กู้ได้ดักบนบกแกก็กู้ได้แกเก่งเรื่องระเบิดอ่าขอย้อนไปครับพี่คำมีนิดหนึ่งนะเดี๋ยวนี้แกไปแกไปเป็นติดพลเอกนะติดพลเอกที่ เค เอ็น ยู หรือไงเนี่ยกะเหรี่ยงเชิญแกไปเป็นครูฝึกนะฮะนั่นแหละแกเก่งระเบิดมากพี่ก็มีพอเดินลงประมาณสักบ่ายสี่โมงแล้วก็ไปถึงโรงงานถลุงแร่แต่กับระเบิดมากเลยนะครับไปเดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลยเป็นโรงงานใหญ่มากแต่เป็นโรงงานร้างครับพวกนายทุนแต่ก่อนเขาจะเขาจะเข้ามาถลุงแร่ดีบุกนะฮะเป็นโรงงานใหญ่มากเลยมีสายพานมีอะไรหมดทุกอย่างมีตึกมีอะไรอยู่แต่เป็นตึกร้างแบบมีแต่ระเบิดทั้งนั้นเลยเราก็ไปตั้งฐานอยู่นั่นนะคืนหรือสองคืนเนี่ยได้ยินว่าฮอจะมารับเราครับปรากฏว่าฮอไม่มารับเราก็เดินไปเรื่อยไปทะลุออกเกือบถึง นครศรีธรรมราชเขตนครศรีธรรมราชนะแล้วก็ไปพักอยู่สีชนคืนหนึ่งจากนั้นเราก็ไปโน่นไปฐานโตเบตงฮะไปฐานโตนั่นก็ไปเหยียบกับระเบิดอีกนะวันนั้นเราจะเข้าตีโจรจีนคอมมิวนิสต์นะฮะเราจะเข้าตีโจรจีนคอมมิวนิสต์แต่ระเบิดเยอะจริงๆแล้วผมยอมรับนะโจรจีนคอมมิวนิสต์เขาดักระเบิดเก่งมากเขาดักได้ทุกรูปแบบเลยครับเส้นทางที่เราไปเนี่ยสองสามกิโลกระสอบข้าวสารเราเนี่ยกู้ได้เป็นกระสอบเลยเขาดักทุกทุกสิบเมตรทุกห้าเมตรเขาจะดักดักบนต้นไม้ดักอะไรมั่งโอ้โหเก่งแต่ผมไม่ได้เก่งระเบิดนะผมก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องระเบิดนะแต่พี่ก็มีแกเก่งไอ้เก่งระเบิดมากแกกู้ได้กู้ได้หมดดักมาแกกู้ได้หมดวันนั้นประมาณสักสี่โมงเย็นน่ะเราไปถึงที่หมายพอดีผมนั่งอยู่ท้ายเขาผู้กองสะกิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย หลบเข้าข้างทางก่อนแล้วก็มาเช็คแผนที่ดูปรากฏว่าเราล้ำเข้าไปในมาเลเซียสองกิโลกว่าๆเกือบสามกิโลล้ำเข้าไปในเขตมาเลเซียเลยนะครับผู้กองบอกอ่ะถอยถอยออกมาถอยออกมามันอยู่ในเขตของมาเลเซียเขาแล้วถอยออกมาถอยออกมาปุ๊บพอถอยออกมาปุ๊บแล้วก็ผู้กองสั่งให้ผมวางล็อกแซกเอาล็อกแซกไว้นี่แหละแล้วก็เกณฑ์พวกข้างหลังพวกนั่งท้ายๆเขาตีฐานโจรจีนคอมมิวนิสต์พวกนี้มันจะอยู่เขาเรียกว่ามันจะสร้างสร้างที่อยู่ติดแนวชายแดนเราเลยนะเพื่อเวลาทหารเข้าปราบปรามเขาจะหนีเข้ามาเลเซียพอมาเลเซียปราบปรามเขาก็จะหนีเข้าไทยประมาณนี้หลบไปหลบมาเงี้ยวันนั้นปรากฏว่าเพื่อนไปเหยียบกับระเบิดก่อนไม่ใช่กองร้อยผมนะไม่ใช่กองร้อยผมเหยียบระเบิดที่แรกกำลังจะเข้าถึงฐานเขาแล้วแหละเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวเลยบุ้มเลยผมก็ทรุดตัวลงไปนั่งข้างข้างขอนไม้ใหญ่รอจังหวะที่ว่าจะมีปืนสาดมาไหมจะมี โจรจีนคอมมิวนิสต์ใช้ลูก อาร์ พี จี ยาวยิงเราไหมผมก็รอฟังเสียงอยู่ปรากฏว่าวันนั้นฝนตกดินน้ำมันไหลน้ำไหลเอื่อยมามันเลือดแดงเถือกมาเลยเลือดไหลตามคลองน้ำมาเลยผมบอกอันนี้ไม่ใช่แล้วเนี่ยแสดงว่าต้องมีใครคนหนึ่งเหยียบระเบิดสักพักหนึ่งเขาเห็นเขาหาเขาหามกันมาครับหามกันมาเอาเสื้อเอาเสื้อทหารถอดออกสองตัวแล้วก็ตัดไม้เสียบแล้วเอาคนนอนกลางแกเหยียบกับระเบิดครับขาแกขาดรู้สึกจะเป็นข้างขวาและข้างซ้ายผมผมผมไม่แน่ใจนะก็หามกันมาวันนั้นเราก็ยุติการการเข้าตีฐานโจรจีนคอมมิวนิสต์เพราะว่าเราเหยียบระเบิดแล้วเราก็หามกันไปบนเขาแล้วคืนนั้นฝนตกตลอดเลยผมเลยเปียกหมดเลยครับเปียกหนาวสั่นเลยเปียกหนาวสั่นเลยเราก็วิทยุขอฮอทันทีเลยฮอก็มาถึงสามเที่ยวลงไม่ได้ครับมันเป็นคล้ายๆลักษณะว่าเนินมันเป็นเนินลักษณะนี้คือต้นไม้ต้นไม้ในป่าดงดิบมันมันป่าอุดมสมบูรณ์อยู่มันมีแต่ต้นไม้ใหญ่เวลาเราเลื่อยต้นไม้เราต้องใช้คนข้างละสิบเลยนะครับเราจะมีเลื่อยเป็นปืนติดตัวไปแล้วก็ใช้ผ้าขาวม้ามัดมัดสองฝั่งนะดึงข้างละสิบคนน่ะดึงข้างเอาขาวม้าดึงเออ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 ฝั่งนั้นก็ดึงดึงอ่าพวกเฮลก็เฮลให้กำลังใจกันนะครับกว่ามันจะล้มแต่ละต้นได้ต้นไม้มันใหญ่สามสี่คนโอบเงี้ยฮอก็มาเที่ยวหนึ่งเขาก็ชี้ให้รู้ว่าเอาต้นไม้ต้นนี้ออกนะถ้าต้นไม้ต้นนี้ไม่ออกฮอจะลงไม่ได้เขาก็บินกลับไปอีกกลับมาก็ไปตัดต้นอื่นออกต้นนี้ก็ไม่ยอมตัดอีกที่จริงผมก็เห็นแล้วล่ะไอ้พลปืนอ่ะพลปืนช่างเครื่องเขาชี้ให้ตัดต้นนี้แต่ว่าผมมันปากหนักเกินไปอีกอย่างเราเป็นทหารน้องใหม่ด้วยเราก็ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นอะไรมากมายฮอมาสามเที่ยวกลางคืนก็มาประมาณทุ่มกว่าสองทุ่มฮอมาอีก ส่องสปอตไลท์มาเลยมาถึงปุ๊บเขาเห็นต้นไม้ต้นนั้นเขาก็ไม่ลงเลยเขาก็บินกลับเลยเพราะเขาชี้ให้ดูแล้วว่าให้ตัดต้นไม้ต้นนี้แต่แต่ว่าทหารไปตัดต้นไม้อื่นมันมันติดปีกมันมันลงไม่ได้ฮอนะฮอมาไม่ใช่มาทีละลำนะครับมาทีละสามลำสี่ลำติดกันชิบมามาพร้อมไม่ใช่ว่าฮอมาลำเดียวมารับคนเจ็บนะเขาจะมา มากันเป็นสี่ห้าลำอ่ะพูดง่ายมาบินคุ้มกันคุ้มอะไรมั่งเนี่ยปรากฏว่าฮอลงไม่ได้คืนนั้นประมาณตีสี่แกใจขาดเพราะว่าฝนมันตกหนักครับฝนตกลิ้นปั๊มปั๊มปั๊มผมนี่ถอดเสื้อผ้านอนเลยเปียกหมดเลยหนาวสั่นนอนอยู่หน้าผาลมก็พัดอยู่นั่นเนี่ยคือคือเราก่อไฟไม่ได้ครับเราก่อกองไฟคือขนาดจะจะดุมบุรีเนี่ยไฟแช็กห้ามจุดเด็ดขาดเพราะมันอยู่ในพื้นที่ของโจรจริงคอมมิวนิสต์นะก่อกองไฟไม่ได้ไอคนที่เฝ้าเพื่อนก็เฝ้าตลอดทั้งคืนนะฮะเข้าน้ำกงน้ำเกลือคอยเอายาดมให้ดมให้เพื่อนตลอดผู้กองเอามาให้กำลังใจเขาบอกว่าผู้กองอย่าทิ้งผมนะผมมีลูกอ่อนอยู่สองคน ผู้กองช่วยผมด้วยผู้กองอย่าทิ้งผมนะลูกผมยังเล็กอยู่เลยทั้งคู่เลยบอกผู้กองบอกไม่ทิ้งแกหรอกไม่ทิ้งหรอกใจเย็นไว้แกรอดอยู่แล้วแหละเช้าจะถึงจะจะเช้าแล้วนี่ตีสี่แล้วนี่จะเช้าแล้วใจเย็นไว้แกคงทนหนาวไม่ไหวนะครับอย่างเลือดแกออกมากขนาดเราเอาขาแกยกขาแกขึ้นนะครับพยายามเอาเชือกมัดขาแกโยงไว้ไม่ให้เลือดมันออกไหลออกมาแล้วก็จะคลายทุกสิบห้าทีไม่คลายไม่ได้เพราะว่ามันจะทำให้เส้นเส้นเลือดเส้นอะไรอุดตันนะฮะจะทำให้ขาเปี้ยงง่อยได้นะครับต้องคลายทุกสิบห้าทีไอ้คนเฝ้าอยู่กับคนเจ็บต้องอยู่ตลอดนอนหลับไม่ได้เลยนะฮะแล้วเราคอยปลุกไอ้คนคนเจ็บตลอดไม่ให้เขานอนหลับถ้าหลับแล้วเขาจะหลับเลยปรากฏว่าตอนตีสี่มาเสียงเขาคางโอ้ยโอ้ยผมก็ลงไปดูปรากฏว่าเขาใจขาดพอดีนะเสียชีวิตเสียชีวิตนะ เช้ามาแล้วก็ ไปตัดต้นไม้ต้นนั้นออกละต้นต้นที่มันติดอะไปตัดตัดตัดทิ้งไปนะพอสักพักหนึ่งฮอยังไม่มาเลยครับฮอยังไม่มาเลยครับประมาณสัก สองโมง มันมีเปผูกผูกนั่งกันอยู่นะก็หุงข้าวหุงปลากันเสร็จไอ้คนหนึ่งก็เหยียบเปเป็นนั่งเล่นอยู่นั่นน่ะเหยียบที่เดียวกันน่ะก็ไม่เป็นไรพอไอ้ยาวผมเรียกมันไอ้ยาวนะผมเรียกไอ้ยาวเป็นทหารรุ่นน้องผมตัวมันสูงเกือบสองร้อยอ่ะความสูงเขาหรือสองร้อยนิดๆเนี่ยนะแต่ก่อนเขาเป็นทหารเกณฑ์เก่าแล้วเขาปลดจากทหารเกณฑ์เขาก็มาเป็นทหารพรานเขาก็เดินไปที่เดียวกันแต่เขาเหยียบระเบิดโอ้โห ขนาดคนเหยียบขึ้นเหยียบลงตรงนั้นอ่ะตรงที่เขาปลูกเปไว้เขาก็เหยียบขึ้นลงไปนั่งเปไม่มีคนเหยียบเจ้านี้ไปไปเหยียบที่เดิมอ่ะปรากฏมันระเบิดครับ เป็นแสวงเครื่องโอ้โหขาแกวัวเยอะมากเลย กระดูกขาวๆกระดูกนะแข้งเรามันจะขาวๆนะขาวแต่ขาเนี่ยขาดไปแล้วแหละอีกข้างอีกข้างหนึ่งเวอะทีนี้เขาก็ฉีดมอร์ฟีนทำแผลให้กันนะฮะคือขาขาดไปแล้วแหละมันเหลือแต่กระดูกโผล่มาโผล่ขาวๆกระดูกโผล่มาไอ้เพื่อนที่เป็นพยาบาลเขาก็ตัดเนื้อเลยครับกรรไกรตัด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 ทิ้งเลยไม่ตัดไม่ได้มันจะหย่อนมันจะทำให้เจ็บปวดมากตัดเนื้อที่มันเป็นต่อนเป็นต่อนที่มันมันแยกกันเหมือนหนวดหนวดปลาหมึกอ่ะคิดออกไหมหนวดปลาหมึกมันเป็นไงนะเขาตัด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 เลาะเลาะเลาะออกแล้วก็ฉีดมอร์ฟีนแล้วก็เอาผ้าผ้าก๊อซพันแผลไว้เข้าน้ำเกลือไว้เอาผ้ามัดตามันไว้เอาเอาผ้าเอาผ้าพันคอมัดตามันไว้ไม่ให้มันเห็นแผลมันมันเห็นแผลแล้วมันจะมันจะไปกันใหญ่งั้นน่ะเขามัดตาไว้เชื่อไหมครับมันแย่งปืนเขามาแย่งปืนจากเพื่อนมาจะมายิงตัวเองอ่ะต้องดึงปืนกันใหญ่เลยมันจะมายิงตัวเองตายอ่ะไอ้ไอ้ยาวเนี่ยแย่งแต่มันก็แย่งไม่ได้หรอกเพราะว่าเพื่อนก็ดึงปืนออกไปจังหวะพอดีพวกเราก็ตัดสนามฮอเสร็จพอดีเลยก็ปรากฏว่าขึ้นไปศพหนึ่งกับบาดเจ็บอีกคนหนึ่งวันนั้นก็สองทีนี้เราก็พูดง่ายว่าเราก็ต้องต้องถอนกำลังกลับแล้ววันนั้นเพราะเรามีเสียชีวิตคนหนึ่งกับบาดเจ็บคนหนึ่งจังหวะขากลับมาก็ มาหุงข้าวกันครับระเบิดเยอะจริงครับไปก่อไฟใส่ดวงระเบิดนะครับข้าวกำลังเดือดเดือดอยู่ไฟมันร้อนนะฮะระเบิดมันอยู่ใต้ไฟอ่ะปรากฏว่าระเบิดมันระเบิดพอดีหม้อข้าวกระจุยกระจายไปคนละทิศคนละทางเลยแต่วันนั้นไม่มีใครบาดเจ็บก็ไปขอข้าวเพื่อนกินนะเพราะว่าชุดผมเนี่ยมันโดนโดนระเบิดแล้วหม้อข้าวกระจุยกระจายกันหมดนะฮะจากนั้นมาแล้วก็น่วนลงไปที่จังหวัดตรังนะลงเออเราไปที่หาดใหญ่ก่อนนะหาดใหญ่หาดใหญ่สงขลาไปพักอยู่ปพันห้าแล้วก็ย้ายไปที่จังหวัดตรังอำเภอย่านตาขาวนะไปเราไปพักอยู่นะตอนไปนี่เขาปล่อยให้เราเดินเข้าไปรถยิมซีส่งเราครึ่งทางแล้วก็ปล่อยให้เราเดินเข้าไปมันเป็นป่าสวนยางสองข้างทางนะก็จะมีบ้านของชาวบ้านอยู่เป็นระยะระยะเขาจะอยู่ในในสวนยางเขานั่นแหละจะเป็นระยะระยะไปประมาณสิบกว่าโลเนี่ยอำเภอย่านตาขาวผมก็ไปพักอยู่วัดหนึ่งมันเป็นวัดร้างไม่มีพระอยู่แล้วครับก็ไปพักในป่าช้านะครับเพราะว่าศาลาท่านท่านผู้กองบอกไม่ให้ใครไปอยู่คือกลางวันอาจจะไปนั่งเล่นได้อะไรได้กลางคืนห้ามเข้าไปนอนเพราะว่าศาลามันโล่งมันเป็นที่สังเกตง่ายถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามมาซุ่มมาอะไรเนี่ยมันจะเป็นอันตรายกับทหารก็เลยให้พวกเราหลบอยู่ในป่าช้าพักอยู่ในป่าช้ากันแล้วมันก็เป็นตำนานอีกตรงนั้นฮะตำนานรักของกองร้อยของผมเนี่ยนะเขาเรียกว่ารักระหว่างรบก็ได้ครับหรือว่าบุพเพสันนิวาสหรืออะไรก็แต่ช่วงเวลานั้นเราก็ไปลาดตระเวนอยู่นะลาดตระเวนอยู่ก็จะมีทหารค่ายผมเนี่ยเขาตีอีกฝั่งโน้นพวกผมก็ไปบล็อกเส้นทางไว้เพื่อว่าเขาจะได้หนีมาทางเราแต่ตอนนั้นผมไปไม่มีการปะทะด้วยอาวุธนะกองร้อยผมเองนะแต่กองร้อยอื่นอาจจะมีการปะทะด้วยอาวุธแต่กองร้อยผมคือว่าบล็อกบล็อกเส้นทางหนีของผอคก็จะมีฮอกันชิปก็ยิงยิงถล่มอยู่ประจำนะครับวันทั้งวันฮอก็ไปยิงติดกันชิปไปยิงถล่มผู้ก่อการร้ายนะส่วนผมก็บล็อกเส้นทางไว้ที่นี่มันมีตำนานตำนานหนึ่งนะครับซึ่งผมเองก็ไม่เคยลืมเลือนทหารกองร้อยเราเนี่ยครับไปลาดตระเวนแกชื่อเล่นชื่อพี่ติ๋มนะอายุตอนนั้นแกอยู่ประมาณสักสามสิบนิดๆนะแต่ตอนนั้นผมก็ประมาณยี่สิบเศษๆคือยังจีบสาวไม่เป็นหรอกผมคือชอบอยู่แต่แต่คุยไม่เป็นพี่ติ๋มแกเป็นทหารรุ่นพี่ผมแกเคยรบอีสานใต้ผอคอแถวบุรีรัมย์แถวทหารทรายเนี่ยแถวนนดินแดงแถวเสิงสางเนี่ยนะแล้วก็ไปรบเขาค้อแกไปลาดตระเวนทุกวัน ปรากฏว่าแกไปชอบสาวคนหนึ่งอยู่ในสวนยางบ้านเขาอยู่ในสวนยางบ้านเขาหลังใหญ่มากเลยครับได้ยินข่าวว่ามีที่หลายร้อยไร่อะมีสวนยางหลายร้อยไร่เลยแกก็ไปชอบชอบก็แกก็ไปนั่งแวะเล่นคุยกันกับสาวคนนี้แต่พ่อแม่เขาไม่ชอบไปอยู่ประมาณร่วมเดือนได้แกก็แวะไปคือคนเรามันเห็นเห็นหน้ากันมันถูกชะตากันก็ชอบกันแต่ทางฝ่ายฝ่ายพ่อแม่เนี่ยไม่ไม่ชอบทหารแกก็พยายามไปคุยไปอะไรอยู่ทีนี้แกก็ไปทาบทามบอกว่าเมื่อผมกลับไปที่ค่ายผมแล้วผมจะมาขอยกขันหมากมาขอจะได้ไหมพ่อฝ่ายหญิงบอกว่าได้ถ้ามีเงินล้านนะได้อยู่ สมัยก่อนเงินเดือนผมแค่พันกว่าบาทแค่นั้นเอง จะเอาเงินล้านที่ไหนมามาขอแต่งไม่ใช่เงินล้านอยู่แล้วครับทองต้องเป็นหนักสิบบาทยี่สิบบาทด้วยคือเขาพูดขาดเลยไม่ให้ไม่ให้ทหารคนนี้ไปขอไม่ให้พี่ติ๋มไปขอเขาอะคือเขาไม่ชอบพูดง่ายเขาพูดกันไว้เลยแกก็หนักใจเหมือนกันพี่ติ๋มอะถูกพ่อฝ่ายหญิงปฏิเสธงั้นอะมีวันหนึ่งเราจะย้ายกลับย้ายกลับกระทันหันงั้นอะโดยไม่รู้ล่วงหน้าเลยมีวอมาว่าให้เก็บข้าวของสัมภาระให้เรียบร้อยอีกประมาณไม่เกินชั่วโมงจะมีรถยิมซีมารับก็พอดีน้องน้องน้องชายของผู้หญิงคนนั้นที่พี่ติ๋มแกชอบน่ะแกมันแกมานั่งเล่นด้วยแกก็เลยเขียนรีบเขียนจดหมายให้น้องชายเนี่ยเอาไปให้พี่สาวอยู่ที่สวนยางเพราะว่าแกจะย้ายกลับเราจะไม่ได้เจอหน้ากันอีกแล้ว ให้เขาฝากจดหมายเนี่ยให้น้องชายรีบปั่นจักรยานไปไปหาพี่สาวอยู่สวนยางไอ้หนุ่มน้อยสองคนนี้มามันก็ปั่นจักรยานมาหาพี่สาวมันเลยรถยิมซีก็ถอยเข้ามาถอยเข้ามาปุ๊บผมก็เก็บข้าวของขึ้นพี่ติ๋มแกก็มองทางนะมองมองทางอยู่ว่าเมื่อไหร่เขาจะมาหรือว่าเขาไม่ได้รับจดหมายหรือว่าน้องชายเอาจดหมายไปไม่ถึงรถยิมซีก็ติดเครื่องไว้แล้วก็ขนข้าวของขึ้นรถยิมซีสักพักหนึ่งเห็นผู้หญิงคนนั้นปั่นจักรยานมาปั่นปั่นมาอย่างไวเลยปั่นมาอย่างไวเลยครับคือแกได้รับจดหมายน้อยแล้วแหละรถยิมซีก็เคลื่อนตัวออกเคลื่อนตัวออกแกพยายามปั่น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 ให้ทันรถยิมซีส่วนพี่ติ๋มแกก็โบกมือ bye bye ย่อยๆเงี้ย bye bye ย่อยๆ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 แกก็อยู่ด้านหลังรถยิมซีนะผู้หญิงก็กวักมือเงี้ยมือหนึ่งปั่นจักรยานมือหนึ่งกวักเงี้ยกวักคืออยากจะให้รถจอดอ่ะอยากให้รถหยุดจะได้คุยกันมั่งแต่ว่ามันมันทำงั้นไม่ได้แล้วครับนะความรักก็ต่างหาก นี่เราไปป้องกันประเทศชาตินะป้องกันแผ่นดิน คือเราต้องแยกระหว่างความรัก กับการรบออกจากกันป้องกันประเทศชาติเราต้องแยกออกจากกันให้ได้เลยครับจะเอามารวมกันไม่ได้ครับ ผู้หญิงปรากฏว่าใกล้พอใกล้จะมาถึงรถยิมซีรถยิมซีก็เคลื่อนตัวไปห่างไปเรื่อยห่างไปห่างไปเรื่อยห่างไปเรื่อยแกเป็นลมเลยครับผู้หญิงคนนั้นอ่ะแกเป็นลมเลยแกทิ้งกันได้แกเป็นลมเลยลมคาที่เลยน้องชายตามมาก็เอาถอดเสื้อมาพัดวีให้พี่สาวตัวเองอ่ะเป็นลมอ่ะพวกผมก็กลับมาค่ายความรักนี้จะสมหวังหรือไม่เป็นความรักที่อมตะมากเลยนะครับความรักของพี่ติ๋มเนี่ยหรือพี่สุภชัย ปรากฏว่าแกกลับมาที่ค่ายปุ๊บเขาปล่อยพักเดือนหนึ่งรู้สึกจะประมาณเดือนหนึ่งแกก็นัดกันที่หอนาฬิกาเลยที่จังหวัดตรังนะจังหวัดตรังจะมีหอนาฬิกาอยู่นะหอนาฬิกานัดกันตรงนั้นเวลานั้นเวลานี้ถึงถึงเวลานั้นไม่มาไม่เจอก็ต้องให้รอให้รอให้ได้วันสองวันก็ต้องรอให้ได้ให้รอตรงนั้นน่ะ ผู้หญิงก็บอกพ่อแม่บอกว่าจะมาตลาดจะมาจังหวัดตรังมาซื้อของซื้อของทางฝ่ายชายก็ออกจากค่ายปักโคราชเลยมามาที่จังหวัดตรังเลยเขานัดเจอกันแล้วก็คู่นี้ก็หอบผ้าหนีตามกันนะผู้ผู้หญิงก็หอบผ้าเพราะความรักนะผู้ชายกับพี่พี่สุภชัยหรือพี่ติ๋มแกก็รับผู้หญิงคนนี้ไปอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ คือคือพอมีลูกแล้วก็จะมาขอขมาลาโทษพ่อแม่ใหม่คนเรามันรักกันนะครับเมื่อรักกันแล้วทำไงจะอยู่ด้วยกันทุกวันนี้แกก็เป็นถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรอยู่ที่บุรีรัมย์ทุกวันนี้มีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วแหละนี่เป็นความรักที่สมหวังนะพี่สุภชัยแกเอาลาออกทหารเลยแกรับเสร็จปุ๊บแก ขอลาออกจากทหารเลยก็ครองคู่ด้วยกันจนทุกวันนี้นะครับนะนี่ก็เป็นความรักที่ผมถือว่าเป็นความรักที่อมตะมากเลยเป็นความรักที่สมหวังนะมันไม่เหมือนความรักผมความรักผม ผมมันยังไงล่ะ <laughs> รักใครก็ไม่ไม่ได้หรอกผมนะครับมัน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  มันไม่สมหวังกับเขานะครับนี่ก็อยากเอามาเล่า มาเก็บตกนะฮะในในเรื่องของความรักที่เป็นอมตะที่ผมลงภาคใต้มานะฮะเมื่อว่างๆยังไงแล้วก็จะหาเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ท่านฟังวันนี้ก็มีแค่นี้สวัสดีครับผม